หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็คิดว่าพวกกฎจักรวาล พวกโลกสวย บางคนก็เอาไปล้อบางกฎจักรยานนู่นนี่นั่นนึกออกไหมคะ คือจะบอกว่าไม่เป็นไรเลย ที่พวกเราจะเห็นว่าโลกนี้เป็นโลกที่สวยงาม เพราะเราต้องการชีวิตแบบนั้น เราไม่ได้ต้องการชีวิตฝั่งตรงข้าม จะดีไหมลูกถ้าเราใช้ชีวิตแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล มีจักรวาลดลบันดาล คราวนี้ให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นอีกนิดเดียว มันมีอยู่กฎหนึ่งข้อ ถ้าลูกจะใช้กฎจักรวาลนะลูกนะ หนูต้องเข้าใจกฎข้อนี้เป็นหลัก เป็นแก่น ทุกอย่างในโลกนี้ถูกสร้างจากสิ่งที่มองไม่เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ให้ให้เลย ทุกอย่างที่สร้างขึ้นหรือปรากฏขึ้นตอนนี้ ทุกอย่างถูกสร้างจากสิ่งที่มองไม่เห็น หมายความว่ายังไง สิ่งที่เราเห็นและจับต้องมองเห็นในปัจจุบันนี้ ทั้งหมดเป็นเพียงอดีตของจิตข้างในผ่านการดลบันดาลของจักรวาล เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว หนูมีหน้าที่ตั้งเป้า และให้จักรวาลทำงานแทน ถ้าสมการถูก action กับ feeling ก็ถูก เราจะคิดถูกรู้สึกถูกทำถูก ถ้าสมการผิด เราจะคิดผิดรู้สึกผิดแล้วลงมือทำผิด ถ้าบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก ใช่ เพราะต่อให้หนูลงมือทำยังไงหนูก็จะได้ผลลัพธ์ของสิ่งนั้น แต่ไอ้คำว่าผิดถูกในความหมายของแม่ที่พูดเมื่อกี้หมายถึง เราทุกคนอยากสำเร็จแต่เรากลับกลัวล้มเหลว ไอ้เนี่ยแหละ เพราะหนูไม่ได้ใช้จักรวาลทำงานแทนและหนูไม่ได้อยู่ในโฟลว์